5 กฎสุดโปรดของผมที่มี Impact กับชีวิตของผมมากที่สุด มันทำให้ทุกๆวันนะผมมีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาได้วันละ 1% 2% 3% จนมันทวีคูณทวีคูณทวีคูณแล้วมันทับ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 ไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้ว โย่วันนี้ผมจะมาแบ่งปันบทเรียนที่ผมกลั่นกรองมาจากหนังสือที่เรียกว่าถูกแปลไปเป็นร้อยภาษา นั่นก็คือหนังสือคลาสสิกที่ชื่อว่า 15 กฎทองคำแห่งการพัฒนาตนอย่างต่อเนื่องนะครับของอาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์หรือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือหนังสือเล่มที่ชื่อว่า 15 Invaluable Laws of Growth นั่นเอง หนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนเป็นคัมภีร์ทองสำหรับคนที่ต้องการที่จะเริ่มที่จะพัฒนาตัวเองนะครับเอาล่ะผมจะไม่มาเล่าทั้ง 15 กฎนะครับเพราะว่ามันจะยาวมาก แต่วันนี้ผมจะเลือกกฎที่ผมรู้สึกว่ามี Impact ที่สูงที่สุด และมีผลลัพธ์กับชีวิตของผมอย่างมากที่สุดเลยเรามาเริ่มจากข้อแรกก่อนเลยกฎข้อนี้ไม่มีไม่ได้ก็คือกฎแห่ง intention หรือว่ากฎแห่งความตั้งใจนะครับแปลว่าอะไรครับหากปราศจากความตั้งใจในการที่เราจะเติบโตและพัฒนาเราจะไม่มีวันที่จะเติบโตครับเหมือนกับว่าถ้าหากว่าเราไม่มีความตั้งใจที่จะเดินทางที่จะออกไปกินข้าวที่จะออกไปออกกำลังกายที่จะออกไปทำอะไรก็ตามที่ดีกับชีวิตของเราสิ่งเหล่านั้นก็จะไม่เกิดแปลงจากการที่เราตั้งใจเรียนแปลงเป็นตั้งใจที่จะเสียเวลาแล้วก็ตีพุงไปวันๆแล้วก็นั่งดู Netflix ไปวันๆก็ไม่ได้บอกนะครับว่า Netflix ไม่ดีแต่ว่าเพียงแค่อยากจะยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับว่าสุดท้ายแล้วหากเราอยากจะเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่องมันต้องเริ่มจากข้อแรกก่อนเราต้องตั้งใจ ซึ่งผมเชื่อมั่นมากๆว่าการที่เพื่อนๆกดมาดูคลิปนี้แสดงว่าเพื่อนๆเป็นหนึ่งใน 0.001% ของคนในโลกนี้ที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองและก้าวกระโดดออกจาก comfort zone ของตัวเองนะครับดังนั้นยกนิ้วให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสุดยอดมากๆ เอาล่ะกฎข้อที่ 2 ที่ผมรู้สึกว่ามี Impact กับชีวิตของผมมากนั่นก็คือกฎแห่งการออกแบบสิ่งแวดล้อมครับเพื่อนๆลองคิดดูสิครับถ้าหากว่าเราอยากที่จะลดหุ่นแต่ว่าในตู้เย็นของเราเนี่ยมีแต่ของมันมีแต่ของหวานที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเราที่มันแบบอ้วนๆทั้งนั้นเลยยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราพักผ่อนไม่พอเราเครียดหรือว่าเราเหนื่อยจากการทำงานมาวันนั้นแล้วเราเปิดตู้เย็นมาเจอแต่ของไม่มีประโยชน์เพื่อนๆคิดว่าการลดหุ่นของเรามันจะง่ายไหมเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆหากเราอยากที่จะเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเราต้องตั้งใจที่จะเลือกสิ่งแวดล้อมของเราให้มันเสริมสร้างกับเป้าหมายของเรายกตัวอย่างหากเพื่อนๆอยากจะตื่นมาออกกำลังกายทุกวันอย่างผมเนี่ยผมใส่ชุดออกกำลังกายผมนอนแปลว่าถ้าผมตื่นนอนมาผมไม่มีข้ออ้างว่าผมจะไม่มีเวลาแต่งตัวที่จะไปออกกำลังกายผมใส่ชุดนั้นเตรียมไว้เลยเพื่อที่จะตั้งใจตั้งตัวไปออกกำลังกายก็จะลดเวลาลดความตั้งใจที่เราจะต้องไปคิดมันซ้ำๆว่าเราจะต้องเปลี่ยนอะไรหรือว่าใส่อะไรไปอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเราตั้งใจจะอ่านหนังสือแต่บนมือถือเราไม่มีแอปอ่านหนังสือสักอันช่องที่เราติดตามทาง YouTube ไม่มีช่องที่เกี่ยวข้องกับหนังสือสักอันแล้วเราจะได้อ่านหนังสือสักทีไหมครับก็เช่นเดียวกันครับ กฎข้อที่ 2 ที่ผมอยากจะแชร์ที่มี Impact กับผมมากก็คือกฎแห่งการออกแบบสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตของเรา เอาล่ะครับ มาถึงกฎข้อที่ 3 แล้วนะครับ กฎข้อที่ 3 ที่มี Impact กับชีวิตของผมมาก ๆ นั่นคือกฎแห่งการ reflect หรือว่าการมองย้อนกลับไปเพื่อเรียนรู้สิ่งที่ตัวเองทำได้ดี และสิ่งที่ตัวเองต้องปรับปรุงนะครับ The Law of Reflection ผมจำได้เลยว่ามีช่วงหนึ่งในชีวิตของผมเนี่ยผมใช้ Diary ทุกๆวัน เป็นการเขียนเป้าหมายของผม วางแผนก่อนล่วงหน้า 1 วัน และตอนสิ้นวันเนี่ยผมก็จะมา reflect ว่าวันนี้ผมทำอะไรไปบ้าง และผมทำเป้าหมายของผมสำเร็จหรือไม่ มันมีบางอย่างอะครับเพื่อนๆที่เวลาเราเขียนเป้าหมายของเราไป แล้วเราย้อนกลับมาดูตอนจบวันว่าเราทำสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วเรามาเขียนบันทึกลงไปว่าเรามีจุดไหนที่เราจะต้องปรับปรุง และจากตรงนั้นเองอะมันทำให้ทุกๆวันอะผมมีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาได้วันละ 1% 2% 3%จนมันทวีคูณทวีคูณทวีคูณแล้วมันทับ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 ไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งแบบเราเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้ว โยมาถึงกฎข้อที่ 4 นะครับ ที่มี Impact กับชีวิตของผมมากที่สุดจาก 15 กฎทั้งหมดก็คือ the law of trade-offs The law of trade-offs นั่นก็คือง่ายๆครับ หากเราอยากจะประสบความสำเร็จ มันย่อมมาด้วยการจ่ายราคาบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายด้วยเงินจริง ๆ หรือด้วยเวลาของเรา หรือด้วยการละทิ้งบางอย่าง เพื่อที่จะเดินทางและมุ่งหน้าไปถึงเป้าหมาย ตัวอย่างที่จับต้องได้ครับ ผมจำได้เลยว่าช่วงนั้นที่ผมต้องฝึกฝนต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะเป็นผู้นำในรูปแบบที่ผมต้องการจะเป็นนั้น ผมจำเป็นที่จะต้องมีวินัยในชีวิตสูงมากๆ ก็คือปฏิเสธการออกสังคมทุกๆ อย่างยกเว้นในช่วงเวลางาน แล้วก็มุ่งเน้นทุกอย่างเพื่อที่จะทำงานทำงานทำงานเรีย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 นทำงานทำงานทำงานเรียน แล้วก็คุยกับทีม แล้วก็คุยกับลูกค้า คุยกับ partner ให้มากที่สุดเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้รวดเร็วที่สุด เพื่อที่ผมจะสามารถมาเป็นผู้นำในรูปแบบที่ผมจะสามารถ lead และนำทีมได้ และแถมคุยกับลูกค้าที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ๆทั้งนั้นรู้เรื่องด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันจะไม่มาแน่นอนถ้าหากว่าผมเอาเวลานั้นไปเล่นเกมไปดูหนังไปฟังเพลงอะไรที่แบบปล่อยเวลาให้เลยตามเลย มันไม่ได้แปลว่าสิ่งต่างๆ เหล่านั้นมันไม่ดีนะครับ แล้วผมเชื่อว่ามันมีพื้นที่สำหรับมันแต่ณจุดนั้นเองผมจำเป็นต้องเลือกที่จะละเว้นละทิ้งหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะแลกกับบางอย่างมาในช่วงนั้นนั่นเองนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีอะไรที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆจำเป็นจะต้องแลกหรือยังไม่กล้าที่จะแลกบ้าง ผมท้าทายนะครับ หากเราอยากจะเติบโตและพัฒนาตัวเราเองจริงๆเนี่ย การที่เรากล้าที่จะทำ trade offs กล้าที่จะแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง มันจะทำให้เราอึดขึ้นแข็งแกร่งขึ้น และแน่นอนครับ ความมั่นใจก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เอาล่ะครับกฎข้อที่ 5 และกฎข้อสุดท้ายนะครับ อย่าลืมว่าในหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 15 กฎที่เพื่อนๆสามารถจะไปอ่านแล้วก็ไปหาความรู้แล้วก็ไปลอง apply ในชีวิตของเพื่อนๆได้นะครับ ใน School Community ของผมนะครับหรือว่าในโรงเรียน Impact Academy ของผมผมมีบทเรียนนี้ลงไปในเชิงลึกให้กับเพื่อนๆเข้าไปเรียนได้สำหรับสมาชิกทุกๆคนนะครับหากสนใจก็ลองกดที่ลิงก์ดูในด้านล่างได้เลย ถามว่าใน Impact มีอะไรบ้าง มีทุกๆอย่างที่ผมใช้และก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวมีอะไรอยากจะถาม เราจะเจอกันทุกอาทิตย์นะครับหากมีส่วนไหนในการใช้ชีวิตในการทำธุรกิจในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องอะไรก็ตามที่อยากจะถามผม ผมแชร์ให้กับนักเรียนของผมหมดทุกคนนะครับเปรียบเสมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับโอเค กฎข้อที่ 5 นะครับ the law of modeling ครับเป็นกฎที่ผมคิดว่าถ้าใครเข้าใจเนี่ยแล้วนำไปใช้เนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็น super hack เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเมื่อเราเข้าใจกฎข้อนี้ง่ายๆแล้วมันก็คือการที่เราดูตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จ และเราเอาแบบอย่างนั้นมาปรับใช้กับชีวิตของเรา อย่างเช่นมันมีสไตล์การพูดของคนหลายๆ คนที่ผมติดตามอยู่ ผมก็หยิบตรงนี้มาจากคนนี้ที หยิบส่วนนี้มาจากตรงนี้ทีหยิบตรงนี้มาจากคนนู้นที แล้วก็ลองดูมาผสมผสานออกมาให้เป็นตัวผมให้มากที่สุด มันเป็นเหมือนกับว่าไปโมเดลสิ่งที่มัน work อยู่แล้วในตลาดและสิ่งที่คนส่วนมากต้องการและชอบอยู่แล้ว เราก็ปรับมาใช้กับตัวเราเองได้ แล้วบางทีเนี่ยครับการที่เราจะฝึกและเริ่มเดินทางไปสู่ความสำเร็จ หรือเริ่มเดินทางไปสู่ชีวิตที่เราต้องการในชีวิตที่เราอยากจะออกแบบนั้น บางทีการเรียกว่า copy แบบอย่างคนที่ประสบความสำเร็จกว่าเราเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีด้วยเช่นกันนะครับแต่สุดท้ายพอเราทำไปเรื่อยๆครับก็เหมือนในชีวิตของผมพอเราทำไปเรื่อยเราจะเริ่มค้นพบสไตล์ของตัวเอง เราจะเริ่มค้นพบว่าอะไรที่มันเป็นตัวเรามากที่สุด แล้วเราก็จะมี DNA ของเราเอง แล้วมันก็จะเป็นสไตล์ของเราเองที่จะไม่เหมือนคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับและนี่แหละครับก็คือ 5 กฎสุดโปรดของผมที่มี Impact กับชีวิตของผมมากที่สุดจากหนังสือ 15 กฎทองคำแห่งการเติบโตและพัฒนาอย่างไม่มีสิ้นสุดของอาจารย์จอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะครับ หากสนใจอยากจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถมาจอยชุมชนของผมได้ หรือไม่ก็รอเจอกันใน episode และคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาก หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากแชร์ให้กับคนที่คุณรัก และคนที่คุณแคร์สักหนึ่งคนนะครับ Pass the love forward แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ